สวัสดีค่ะมะเหมี่ยวนะคะ ค่ะวันนี้นะคะมาอยู่ที่ Solux Clinic ค่ะ แล้วก็ปัญหาของเหมียวนะคะ ก็จะเน้นไปทางด้านจุดด่างดำแล้วก็กระค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยเป็นคนชอบกีฬา outdoor แล้วก็อยู่ท่ามกลางแสงแดดเยอะ ก็เลยคิดว่าจะหาพวกเลเซอร์ หรือว่าพวกปัจจัยที่ว่าจะมาแก้ไขปัญหาด้านนี้ค่ะ ค่ะ คลินิกนะคะจะเปิดตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ ใครที่เลิกงานดึกนะคะ สามารถมาทำสวยกันได้ที่ Solux Clinic นะคะ
ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เป็นปัญหาที่เมย์รู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะต้องรักษายังไง แต่ว่าพอได้ลองตัว Melaszo Laser ไปนะคะ ก็รู้สึกว่าทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ เปลี่ยนไปยังไงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู after กันค่ะ นี่นะคะ รอยกระรอยฝ้าจุดด่างดำนะคะ ก็คือดีขึ้นแล้วก็จางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เลเซอร์ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Melaszo Zepto Second Laser ค่ะ แสงเลเซอร์อยู่บนผิวหนังใช้เวลาสั้นกว่าตัว Pico ถึง สิบ เท่า ผสานพลังร่วมกับตัว เอ ไอ ได้ความแม่นยำสูง ทำให้ไม่ burn ผิวไม่แสบไม่ทำให้หน้าบาง
เป็นวิธีที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูง ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัด ที่ Solux Clinic